สวัสดีครับผมปิ๊กเกมเมอร์ตอนนี้เราจะไปเที่ยวพะเยา และเรามากับคุณอ้นนะฮะ เราจะไปกันเลย
ตอนนี้ก็ตี 3แล้วครับ โอเค
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เลย เรา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ตี 5แล้วครับ อีกประมาณ1 ชั่วโมงใช่ไหมครับคุณเป๊ก
ครับ
ต่อเจอกันเลยครับ
ไป
โอเค let's go สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับ ก็เป็น อะไรนะ
มหาวิทยาลัยพะเยาครับ อ๋อแล้วอะไรนะจำไม่ได้
นี่ครับ
ผม ก็ได้ มีตากล้องเข้ามาใหม่
มีตากล้องมือใหม่นะครับ ก็เป็น น้องสองนะครับ ก็เป็นมือกล้องชั้นดีครับ แต่วันนี้ก็เราจะมาสถานที่ท่องเที่ยวตอนประมาณเที่ยงครับ ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยงครับ สวัสดีครับ
นี่คือศาลานะครับ ศาลานี่ก็เต็มไปด้วยถุงเท้าครับหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งคู่หนึ่งข้างครับ
หนึ่งข้างฮะ
แต่ก็มีคนมาเล่นหมากฮอนนะครับ โอ้โห
โอ้ยมีคนปิ๊บครับมีคนปิ๊บ
สารนี้
สามารถนั่งเลยครับน้ำก็แถวนี้ก็ไม่ค่อยลึกครับ
แล้ววันนี้เรามารีวิวถุงน่องครับถุงน่องใหม่บิ๊กนะถุงน่องเรา
ก็สวยอยู่ฮะ
ตรงนี้มา
ดูนู่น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 สวยฮะสวย ดูแม่น้ำแม่น้ำ
ถ่ายรอบๆเลยครับ ให้ดูรอบๆเลยครับ ตรงนี้เราก็ตื่นเมื่อกี้นะครับ ก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อย
เติมพลังครับเพราะเราต้องเดินไกลมากเลยนะครับ
มาเลย
นี่คือคุณอ้นและคุณสองฮะตากล้อง
นั่นนะ เป็นนี่คือมือกล้องมือใหม่นะครับ
เฮ้ยอย่าตบครับ
แล้วผมก็เป็น professional นะครับ
original เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
original
เนี่ยผมว่าตรงนี้สวย
เดี๋ย
นี่คือน้ำ
วจะพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ขอพักแป๊บหนึ่ง
หนึ่งแป๊บครับหนึ่งแป๊บ
เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
ไป อะไรอะ อะไรไอ้อ้นยังกดไม่ได้เลยอะ
ตัดออกเนาะ
สถานที่ต่อไปคือของเราคือที่ไหนครับคุณอ้น
ก็เป็น ตรงนี้นะครับ
ข้างบนพระฮะตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไป ตรงพระเลยนะฮะไป
เป็น
นี่คือหินนะครับหินนะครับ มันคือหินนะครับนั่นคือก้อนคือหินครับ แล้วก็
ก้อนหินนะครับ
<laughs>
เราไม่ได้พูดผิดใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้พูดผิดนะ
เดี๋ยวโอ้โหปิ๊ก
อาจจะก้อนหินอีกแล้วครับ
มีก้อนหินนะครับ
ตรงนี้รู้สึกเหนื่อยเลยครับขี้เกียจขึ้น ผมกับคุณอ้นนี่ลัดมาเลย ก็ต้องเจอทางแบบนี้ฮะไป รู้สึกว่าผมเห็นมาแล้วผมรู้สึกเหนื่อยอะ ดู
โอ้โห เดี๋ยวเรา
ไป
ไป
let's go เจอกันข้างบน
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะดู
แค่นี้อยู่เลยครับ ยัง รู้สึกเหนื่อยแค่นิดเดียวครับ แต่ข้างบนก็ในวิวน่าจะสวยอยู่ครับ
ครับ
วันนี้เราก็ <coughs> เราไม่ได้มาเที่ยวนะครับ
เรามา
เรามาขอติดรถกับ พ่อนะครับพ่อมารับปริญญาครับ เราก็เลยมา
ประมาณนั้นนะ
ฉวยโอกาสนะครับ มา
พาทุกคนมาเที่ยว
ใช่ครับนำกล้องไปดิ ไกลกัน
ถึงแล้วเราก็จะถึงแล้วฮะ
ไกลเกิน
เราก็จะถึงแล้วฮะ
บรรยากาศนี่ก็ เมื่อเช้าหนาวครับ ตอนนี้แม่งเริ่มร้อนแล้วครับ โอ้เริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้
ผมอาจจะไม่ได้พูดภาษากลางมากนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนสุโขทัยฮะ
<laughs> ผมครึ่งครึ่งนะครับ
อะไรนะ
ครึ่งครึ่งขึ้นบันไดนะครับอ๋อ
ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง ประมาณนั้นนะ
อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วโอ้บันไดชันมากครับดู คุณปิ๊กได้โชว์ความฟิตนะครับ
ผมฟิต เราเจอหินอีกแล้วครับ
ปิ๊กนี่ก้อนอะไรนะ
ก้อนหินครับ
นี่คือก้อนหินนะครับ ปิ๊ก
นี่ครับ
ใครจะขุดเลขก็ <laughs> อย่าไม่ใช่
<laughs> ขอหวยอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้เอาไป โอ้หินบัง
ผมก็จะฟิตอีกครั้งนะ
โชว์ความฟิตดิ นี่คือเจ้าฟิกแห่งความฟิตนะครับ วิ่งมาแล้ว3 กิโล
ไม่เหนื่อยว่ะ เหนื่อยจริงๆ
ไล่ที่วิ่ง3 กิโลไม่เหนื่อยเลยเหรอ โอ้เนี่ยเห็นหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โฟกัสครับ มุมนี้สวยอยู่ครับ โอเคขึ้นไปต่อดีกว่า
รู้สึกว่าผมเหนื่อย
นำไป ถึงแล้วครับตอนนี้ เราจะเดินรอบก่อนนะครับ โอ้โห
พระองค์ใหญ่มากครับ
องค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากครับ
เราเจอบันไดอีกแล้ว
รู้สึกว่ากระเบื้องนี้มันลื่นๆนะลองเอาหน้าไปเทียบดิ
ร้อน
อะไรต้องเดินบนนะครับบนซ้ายดีกว่า
เอาเห็นนะ
นี่ครับ ถึงกับแหงนหน้าดูเลยครับ <laughs> สูงมากครับภาพตรงนี้
ข้างล่างมีห้องสุขาอยู่ สุขา
นี่คือสุขาเถื่อนนะครับ นี่คือสุขานะครับ ให้เยี่ยวเฉยๆนะครับ ไม่ให้เข้าห้องน้ำไม่ให้ขี้ครับ
ข้างนี้ก็มีหางนะตรงข้างหลังนะ ก็สวยอะ ชื่อพุทธรูปอะไรนะคุณต้น
ยังไม่อ่านเลย
ยังจำไม่ได้ ผมเคยมาแหละแต่ผมจำไม่ได้ มั้ง
นี่ครับ
โอเค
อ๋อรู้สึกเหนื่อยครับ
แล้ว คุณอ้นเขาเริ่มไม่ไหวแล้ว เรามาไหว้พระกันดีกว่าไป
อ่ะไปไหว้ก่อนเลย เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันไว้ตอนไหว้เสร็จ
คุณอ้นเขาได้เตรียมธูปเรียบร้อยครับ ไปดูคุณอ้นไหว้พระกัน
โอเค
ตอนนี้เรามานั่งข้างพระนะฮะ
นี่
พระอยู่ข้างบนนะ
พักนะครับเหนื่อย
ขี้เกียจลง
อ่ะอันนี้แล้วก็ เดินมาดูข้างในนะมันคืออะไรกัน ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่โล่ง
เป็นห้องธรรมดา
อุ้ย มีทหารอยู่ครับ นี่เราก็มาถ่ายตรงนี้นะครับ
เราก็
สัมภาษณ์คุณปิ๊งนะครับ รู้สึก เป็นไงครับ
รู้สึก สนุกฮะแล้วก็เหนื่อยฮะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็
จะไปถ่ายตรงอื่นอีกเยอะมากมายฮะ ก็นานหน่อยฮะดูให้จบนะฮะ
ขอดูให้จบนะครับ
เผื่อมี ไฮไลท์ฮะ
เดี๋ยวมีไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับนี่มีกัน
เผื่อคุณอ้นจะตกน้ำ <laughs> อย่างคลิปตอนคลิปเที่ยววัดเชียงผา
โอเคครับ
เป็นไง
เดี๋ยวขอลงที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ไป
มารีวิวร้านนะครับ
ตอนนี้ ก็คือการนั่งชิวๆกินโกโก้ กับคุณอ้นนะฮะ นี่คือ ร้าน โอ้ยโทษครับ
ดู
The Le Chipe ชิเปคาเฟ่ครับ นะคุณอ้นครับเราก็ดื่มอย่างอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงครับ ให้ชิมครับให้ชิม
คนสั่งอะไรมาอีกนะ
ฮะ
สั่งอะไรมาอีกนะ
ไปสั่งขนมปังเนยนมมาแทนละ12 บาท
โอเค เรากินเสร็จไปเที่ยวกันต่อครับ ก็ขอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ดับเบิลครับนี้ครับฝาก EP หน้านะครับขอ
เจอกัน EP หน้านะครับ
Subscribe นะฮะ ให้ถึง30สักทีนะครับ
ขอให้เยอะๆเลยครับสำหรับใครและไลค์นะครับ
ฝาก
เจอคลิปหน้าครับ โอเคครับ ลาไปด้วยภาพนี้ครับ